เลมอนช็อปรับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ มารุช็อปบริการเติม Robux รับกด game pass และกดผล map ต่างๆ รับกด gem สุดคุ้ม และยังมีบริการต่างๆ มากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ใหม่นะคะในเกม Shindolife นะคะ หลายๆคนนะคะก็มีคำถามเกิดขึ้นมาในใจว่าทำไมฟาร์มแล้วเลเวลไม่ยอมขึ้นนะคะ ทั้งๆที่บางคนเข้ากลุ่มคูณ 2 แล้วก็ยังเวลขึ้นช้าเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เรามีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราใน Roblox ก่อนนะคะตัวนี้เป็นตัวเด็กของพี่ที่สร้างขึ้นมานะคะ เริ่มแรกนะคะ เราดูทางด้านซ้ายนะคะ ตรงคำว่ากรุ๊ปนะคะ กดเข้าไปเลย ตัวนี้ยังไม่มีกรุ๊ปนะคะ เริ่มแรกก็พิมพ์ Holiday Funy ก่อนนะคะ Funny ช่องพี่มี N ตัวเดียวนะคะ ตั้งใจให้มี N ตัวเดียวนะคะ ก็อย่าลืมกดจอยกรุ๊ปด้วยนะคะ กันบอทนะคะ เข้ากลุ่มพี่แล้วเกี่ยวอะไรกับจะได้คูณ 2 ไม่เกี่ยวนะคะ แค่แนะนำให้เข้าเฉยๆนะคะ ต่อไปวิธีหานะคะ เมื่อเราอยู่ในหน้ากลุ่มใช่ไหมคะ ไปที่ด้านบนนะคะ ตรงช่อง search หานะคะ ให้พิมพ์คำว่า RELLGames นะคะ พิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะคะ GAMES นะคะ แล้วก็ Enter ไปนะคะ นี่เราจะเจอ RELLGames และ Real World นะคะ ดูดีๆนะคะ กลุ่มจริงนะคะจะต้องมีสมาชิกหลักล้านนะคะ เห็นไหม RELLGames 2M นะคะ Real World 4M นะคะ ก็คลิกเข้าไปหรือว่ากดเปิดอีกหน้าก็ได้นะคะ ก็เข้ากลุ่มนะคะ นี่ย้อนกลับมาอีกอันหนึ่งก็กดเข้ากลุ่มเหมือนกันทั้ง2กลุ่มนะคะ ทั้ง RELLGames และ Real World นะคะ เราต้องเข้าทั้ง2กลุ่มนะคะ เอามียืนยันอีกแล้วนะคะ ไฟ นี่เข้าเรียบร้อยนะคะทำไมเราต้องใช้วิธีในการ search หา เราไปดูที่หน้าเข้าเกมนะคะ เกม Shindolife เขาจะมีลิงก์ตรงหน้าเข้าเกมนะคะ ให้ Join for สำหรับ คูณ 2 ใช่ไหม XP นะคะ จะเป็นกลุ่มนี้ เดี๋ยวพี่เปิดมาอีกหน้าหนึ่ง จะเป็น Real World นะคะ เขาจะมีให้เราเข้าแค่กลุ่มเดียวนะคะ แล้วทำไมจะต้องเข้า2กลุ่มในเมื่อเขาเขียนมาแล้วว่าให้เข้ากลุ่มนี้ก็ได้พี่คูณ 2 เพราะว่าพี่แบงค์ได้ทำการฟาร์มหลายครั้งหลายหนแล้วนะคะ ถ้าเข้ากลุ่มเดียว มันไม่คูณ2ให้ทุกคน เราต้องเข้าทั้ง2กลุ่มนะคะ ไม่รู้ว่ากบแกงหรือเปล่านะคะ แต่พี่แบงค์ได้ทดลองฟาร์มหลายหนแล้วถ้าเข้ากลุ่มเดียวมันไม่ขึ้นนะคะ มันต้องเข้าทั้ง2กลุ่มเลยนะคะ ก็เป็นว่าใครที่เคยเข้ากลุ่มลองเช็คดูนะคะ ว่าเรายังอยู่ในทั้ง2กลุ่มนี้หรือเปล่า ทั้งคอมและมือถือใช้วิธีเดียวกันนะคะ ก็ใช้วิธีในการ search หานะคะ ไม่งั้นเราจะเห็นแค่กลุ่มเดียวนะคะ และนี่จะเรียกว่าเป็นเทคนิคหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าทดลองแล้วนะคะ หลายครั้งแล้วนะคะ ที่ฟาร์มให้ตัวเด็กมันขึ้นช้ามากนะคะ แต่พอไปเข้าทั้งสองกลุ่มขึ้นอย่างไวเลยทุกคนไปเช็คดูกันให้ดีๆนะคะและนี่นะคะการ re-rank นะคะ ตอนนี้นะ ที่เคย re-rank ได้ตั้งแต่เลเวล500 หรือใช้เหรียญ Rell Coin ตอนนี้ไม่สามารถทำได้แล้วนะทุกคน จะต้องใช้เลเวล1,000ในการ re-rank นะคะเวล1,000เท่านั้นนะคะเวล500ไม่มีแล้วนะคะ อัปเดตนี้แล้วก็ไม่มี option 2นะคะ หรือว่าใช้เดียว coin ในการรีไม่มีแล้วนะคะทุกคนสงสัยมาเป็นโปรโมชั่นในการรีตอนนั้นนะคะ ในอัปเดตที่แล้วหลายๆคนก็ไป rank S rank max กันเลยนะคะแหมโชคดีไปนะคะสำหรับคนที่รีไปแล้วนะคะ และสำหรับอัปเดตนี้มีอีกอย่างนะอัปเดตนี้คนที่จะเข้าไปเมืองแสงอุตสาหสำหรับคนที่ไม่มีเซิร์ฟวีนะคะ แล้วอยากไปเมืองแสงอุตสาหนะคะ อย่างน้อยเราจะต้องมี game pass เมืองแสงอุตสานะคะนี่นะคะ เมืองดอยเอานะคะ หรือว่าเมืองแสงอุตสานะคะ แล้วก็ใช้โค้ดเซิร์ฟวีที่เพื่อนทำให้ของเมืองแสงอุตสา warp ไปได้นะทุกคน เราจะสามารถ warp ไปเมืองแสงอุตสาเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้โค้ด ก็ต่อเมื่อเรามี game pass เซิร์ฟวีและ game pass เมืองแสงอุตสาหรือดอยไฮเอาถึงจะ warp ไปได้เองนะคะและคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มนะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะคะ ไม่งั้นเราจะฟาร์มยากมากนะคะ ส่วนผู้เล่นเก่านะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าทั้งสองกลุ่มก็อย่าลืมเข้าให้ครบนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอกประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ